สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูเจี๊ยบจะมาสอนให้พวกเราได้รู้จักกับเรื่องอะไรนะคะอ่ะนักเรียนเคยได้ยินการโน้มน้าวใจไหมคะอ่าเวลาคนที่จะมานำเสนอสินค้าให้เราหรือชวนให้เราทำโน่นทำนี่นะคะอ่ะตามที่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะมีกลวิธีในการที่จะโน้มน้าวใจเรานะคะงั้นแล้วรู้เขารู้เรานะคะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะจะได้ไม่พลั้งเผลอพลาดพลั้งนะคะไปหลงเชื่อใครได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะมามาดูกันเลยนะคะกลยุทธ์นะคะในการโน้มน้าวใจนะคะหลังจากนักเรียนเรียนจบนะคะเรื่องนี้ไปแล้วนักเรียนก็จะสามารถที่จะรู้หลักการนะคะในการที่จะพูดโน้มน้าวใจให้คนอื่นนะคะได้ฟังเราแล้วก็ได้ทำตามเรานะคะอ่ะมาดูนะคะความหมายก่อนเลยละกันนะคะการโน้มน้าวใจนะคะแตกต่างจะแตกต่างกันใช้ในกรณีที่ต่างกันสถานการณ์โอกาสนะคะหรืออาจใช้เวลานะคะที่จะให้ได้ผลนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งอื่นๆประกอบด้วยนะคะเช่นนะคะพอความสามารถเฉพาะบุคคลนะคะแต่ละคนจะมีทักษะในการพูดนะคะไม่เหมือนกันนะคะงั้นแล้วกลวิธีในการโน้มน้าวใจนั้นขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือกลวิธีนะคะในวันนี้นะคะเราจะมารู้จักว่าการโน้มน้าวใจนั้นทำได้อย่างไรนะคะมาดูกันเลยละกันนะคะข้อแรกนะคะเขาบอกว่าผู้ที่โน้มน้าวใจนั้นนะคะจะต้องแสดงความน่าเชื่อถือนะความรู้สึกนะแล้วก็ความรู้จริงในเรื่องนั้นๆนะคะหรืออาจจะนำประสบการณ์นะคะของตนเองนั้นมาเล่านะมาอธิบายนะมาช่วยในการพูดโน้มน้าวใจนะคะหรืออาจจะนำประโยชน์นะคะที่จะได้รับนั้นมาโน้มน้าวใจนะคะให้กับคนกลุ่มที่เราเป็นเป้าหมายของเราด้วยนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะก็คือต้องสร้างความน่าเชื่อถือนะเราต้องมั่นใจนะคะจะไปพูดอะไรให้คนเชื่อเราต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะข้อที่สองนะคะกลยุทธ์ที่สองก็คือแสดงด้วยเหตุผลที่หนักแน่นนะคะเราต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอสมควรนะคะอ่าเราต้องมั่นใจเชื่อใจตัวเองแล้วก็มั่นใจในเหตุผลที่เราจะนำเสนอหรือโน้มน้าวใจเขานะคะต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นนะคะสามนะคะอ่าทำให้เกิด ทำให้ผู้ที่ได้ฟังเราเนี่ยนะทำให้เขาเกิดความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเรา นะคะะให้เขาคล้อยตามนะคะความชอบและก็ความเกลียดนะถ้าหากว่าเราไปพูดนะโน้มน้าวใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแต่เราไปพูดในสิ่งที่เขาเกลียดนะคะรับรองนะคะภารกิจนั้นล้มเหลวอย่างแน่นอนนะคะเราจะต้องพูดในเรื่องที่เขาชอบแล้วก็ชอบในทางเดียวกันด้วยนะคะเราไม่ชอบแต่บางทีเราก็ต้องพูดให้เขาชอบเราชอบด้วยนะคะเราจะได้ไปตามกันนะคะสอดคล้องคล้อยตามกันไปนะคะโอกาสที่เขาจะ ฟังเราแล้วก็ทำตามเราเนี่ยนะก็เป็นไปได้สูงนะคะอ่ะส่วนข้อที่สี่นะคะให้ข้อมูลด้านที่ดี นะไม่พูดถึงด้านเสีย นะส่วนมากคนที่เข้ามาขายสินค้าให้เราที่บ้านนะคนที่ขายขายสินค้าตามบ้านตามเรือนนะคะถือตะกร้าไปแล้วจะมีสินค้าไปขายเขาจะไม่พูดหรอกนะคะในเรื่องข้อเสียเพื่อที่เราจะได้ซื้อให้กับเขานะคะพูดแต่เรื่องดีๆนะคะอ่าด้านดีเท่านั้นนะคะ อ่าต่อไปข้อที่ห้านะคะแสดงให้เห็น ทางเลือกนะคะทางด้านดีและด้านเสียนะคะเปรียบเทียบกันนะคะให้เห็นข้อดีมากกว่าข้อเสียเมื่อกี้ก็คล้ายๆกันนะคะแต่ข้อนี้ทำการเปรียบเทียบให้ดูนะคะสินค้านี้เป็นอย่างนี้สินค้านั้นเป็นอย่างนั้นนะคะเปรียบเทียบกันนะคะอ่ะข้อที่หกนะคะสร้างความสนุกสนานหรรษานะคะให้กับผู้ที่รับฟังเราด้วยอาจจะติดตลกนิดนึงนะคะอ่าให้ให้เป็นกันเองนะคะให้บรรยากาศที่มันเป็นกันเองนะคะพอเราเป็นกันเองปุ๊บแล้วเนี่ยความรู้สึกคล้อยตามมันก็จะเริ่มมานะคะเราก็จะได้ดังสิ่งที่เราต้องการนะคะสำหรับเราเป็นผู้ที่จะไปพูดนะคะไม่ใช่เราเป็นคนฟังนะเราต้องเป็นคนพูดเราต้องทำอย่างนี้นะคะอ่ะข้อที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่จะโน้มน้าวใจนะก็คือเร่งเร้า นะคะให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้าอ่าอาศัยช่วงที่มันกำลังเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยเหมือนตีพาต้องตีตอนร้อนๆเนาะมันถึงจะได้พาที่สวยนะคะได้รูปที่เราต้องการนี่ก็เช่นกันค่ะเราจะต้องสร้างให้เขาเกิดความรู้สึกแรงกล้านะคะเช่นให้เขาดีใจโอ้โหจริงๆเหรอทำได้อย่างนั้นเลยเหรอนะหรือเสียใจนะคะโกรธกังวลนะคะกลัวหรือลังเลใจนะคะเพราะว่าอารมณ์เหล่านี้นะคะจะทำให้เขาขาดสตินะคะลืมตัวไปชั่วขณะแล้วก็เผลอคล้อยไปกับเราแล้วโอกาสที่เราจะสำเร็จในสิ่งที่เราโน้มน้าวนั้นก็มีสูงนะคะอ่ะมาดูภาษาบ้างนะคะภาษานี้ก็สำคัญนะภาษาที่จะช่วยโน้มน้าวใจนะคะอ่ะผู้ที่โน้มน้าวใจต้องนะใช้ภาษาเชิงเสนอแนะอ่ เชิงเสนอแนะนะหรือขอร้องนะคะอ่ะวิงวอนนะคะหรือเร้าใจปลุกใจเขานะคะไม่ใช้คำพูด ขู่บีบบังคับโดยเด็ดขาดนะคะหรือไปในเรื่องทางคุกคามร้ายเขานะคะห้ามเลยนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาความรู้สึกไม่ดีกับเรานะคะแล้วเขาเมื่อไหร่ที่เราเขาไม่รู้สึกดีกับเราเขาก็จะไม่คล้อยตามไปกับเราอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเหมือนทำให้เขาต้องมนต์สะกดเราให้ได้นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างการใช้ภาษานะคะในเรื่องแรกก็คือเชิงเสนอแนะมาดูตัวอย่างนี้นะคะเป็นข้อความนะคะที่เป็นภาษาเชิงเสนอแนะ เสนอแนะโอเคไหมนะคะอ่ะมาฟังกันนะพวกเธอควรกินผลไม้และดื่มน้ำมากๆถ้าอยากให้ผิวพรรณผ่องใส อ่ามีทั้งเหตุและผลเห็นไหมคะอ้างเหตุผลว่าถ้ากินน้ำและผลไม้มากๆแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้ผิวพรรณผ่องใสใครก็อยากมีผิวพรรณที่สวยถูกไหมคะงั้นความรู้สึกคล้อยตามเริ่มมาแหละนะคะแต่เราเสนอแนะนะคะเสนอแนะอ่าใช้คำพูดเชิงเสนอแนะนะ ข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตของเชิงเสนอแนะก็คือต้องมีคำว่าควร ควรจะทำนั่นควรจะทำแบบนี้นะคะอ่ะนี่คือเชิงเสนอแนะนะคะเอามาดู นะภาษาใช้โน้มน้าวใจลักษณะที่สองนะคะก็คือ ภาษาเชิงขอร้อง อ่ะเวลาที่เขามาขอร้องเราเราก็มักจะใจอ่อนง่ายๆเนาะงั้นแล้วถ้าจะโน้มน้าวใจเราก็เชิงขอร้องนะคะเมื่อกี้เสนอแนะในสิ่งดีๆในสิ่งดีๆนะให้เขาอยากทำตามนะคะอ่ะในส่วนนี้ก็คือขอร้องน่าสงสารน่าเห็นใจนะคะก็คือตัวอย่างนะเรื่องนะโรงเรียนของเรานะคะจะมีชื่อเสียงได้ส่วนหนึ่งเกิดจากนักเรียนถ้านักเรียนพยายาม ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะคะจนชนะการประกวดนะคะโรงเรียนของเราจะมีชื่อเสียงมากทีเดียว เป็นไงคะ ขอร้อง นะคะขอร้องว่าถ้าเรานะคะชนะโครงงานครั้งนี้นะคะโรงจะมีชื่อเสียงนะเอาในส่วนนี้นะคะเหตุและผลนะคะมาช่วยในเรื่องของการขอร้องให้เขาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ให้ได้ชนะเลิศ นะอ่ะเชิงขอร้องนะคะต่อไปเชิงวิงวอนขอร้องกับวิงวอนมันต่างกันไหมอ่ะ ต่างสิเนาะวิงวอนก็หนักกว่าขอร้องอีกนะอ่าอ๋อวิงวอนอ้อนวอนอย่างนั้นหรืออ่ะมาฟังกันค่ะ ลูกชายของผมมีเลือด เอ บี negative ซึ่งเป็นเลือดหายากต้องผ่าตัดเอาเนื้องอกออกโดยด่วน แต่สภากาชาดมีเลือดกลุ่มนี้นะคะสำรองไม่พอ ผ ขอท่านที่มีเลือดกลุ่มนี้โปรดช่วยชีวิตลูกชายของผมด้วย ผมมีลูกชายเพียงคนเดียว เขาเป็นลมหายใจของผม ขอความกรุณาติดต่อโรงพยาบาลจุฬาโดยด่วน หรือติดต่อผมโดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 แปด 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 หนึ่ง หนึ่ง โอ้โห คำว่าอะไรบ้างคะลูก ขอ โปรด ขอความกรุณา เยอะเลยนะคะ เยอะอย่างนี้ต้องเป็นวิงวอนค่ะคุณลูกค้านะคะ ไม่ขอร้องแล้วนะ จะเป็นวิงวอนแล้ว ได้โปรดเถิดนะคะ ขอร้องเถิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเชิงวิงวอนนะคะ น่าเห็นใจเนาะ เอาเหตุและผลมาอ้างด้วยนะคะ ทำให้น่าสงสาร ทำให้มีน้ำหนักมากขึ้น เห็นไหมคะ อ่ะ มาดูนะคะ ภาษาตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือเชิงเร้าใจ เสนอแนะไปแล้ว ขอร้องไปแล้ว วิงวอนไปแล้ว อันนี้อันที่สี่ลูก ขอโทษที อันที่สี่นะคะ อ่ะ เชิงเร้าใจ แหม ฟังชื่อก็เนาะ นะคะ ถ้าพวกเธอไม่ลงแข่งโต้วาทีครั้งนี้ คงไม่มีใครกล้าแข่งแทนหรอก กลัวว่าแพ้แล้วจะถูกประณาม ไม่ว่าเก่งจริงหรือแล้วยังจะแข่งอีกนะคะ แต่ถ้าพวกเธอลงแข่ง เราเชื่อว่าต้องได้ชัยชนะกลับมาแน่ๆ อ่า เร้าใจนะคะ เร้าใจว่าเราต้องชนะเนี่ย ไม่มีใครกล้าแข่งกับเธอหรอกนะ ถ้าออก ถ้าเธอไม่ลงแข่งก็คงไม่มีใครกล้าลงไปแข่งกับพวกนี้หรอก มีแต่พวกเธอเท่านั้นแหละ ที่จะแข่งกันได้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเธอแข่งต้องชนะแน่นอน เป็นไงคะ สร้างความฮึกเหิม สร้างความเร้าใจให้เขามีกำลังมีพลังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ใช้ภาษาเชิงเร้าใจนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ การใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับสารโน้มน้าวใจ กลับด้านแล้วนะ เมื่อกี้เราเป็นคนโน้มน้าวใจนะคะ ทีนี้เราเป็นคนที่ถูกโน้มน้าวใจ เราจะต้องมีวิจารณญาณนะคะ อ่า เขาบอกว่าการรับสารโดยทั่วไปผู้รับสารควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณา และรู้เท่าทันว่าผู้ส่งสารมีวัตถุประสงค์ที่จะโน้มน้าวใจ หรือไม่อย่างไรนะคะ เราต้องรู้ทันนั่นเองนะ มาในรูปแบบไหนเราต้องรู้นะคะ เนี่ยหิ้วตะกร้ามาขายของให้เราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ทันละนะคะ โดยพิจารณาเป็นประเด็นประเด็นนะคะ ดังนี้นะคะ อ่ะ วิเคราะห์นะคะ ต้องวิเคราะห์สารนั้นก่อนนะคะ วิเคราะห์สารนั้นก่อน ถูกต้องสมเหตุสมผลหรือไม่ เวอร์ไปไหม เกินจริงไหมนะคะ หลอกลวงนะเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะควรใช้วิจารณญาณนะคะ สองนะคะ ควรใช้ วิจารณญาณสังเคราะห์สารนั้นนะว่าสมเหตุสมผลน่าเชื่อถือไหมชั้นสองนะคะพิจารณาอีกนะโดยวิจารณญาณของเรานั่นเองให้ไม่ให้คอยตามเขานะคะโดยง่ายๆนะคะด้วยเหตุผลใดอะไรยังไงนะคะต้องตั้งคำถาม วิเคราะห์ ไตร่ตรองให้ดีนะคะอ่าเราไม่หลงเชื่อใครง่ายนะคะอ่ะจบแล้วนะคะในเรื่องของกลวิธีในการโน้มน้าวใจนะคะเป็นไงกันบ้างเข้าใจกันบ้างไหมคะอ่ะถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาดูอีกได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะอ่ะกดติดตามนะคะ Teacher Jeab ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขเรียนเก่งๆนะคะบ๊ายบายบุยบุย